เอ้า สตาร์ทรถขยับแล้วบ่ ผมเอาแบตมาแล้วจะอยู่ในรถครับช่างน่าจะเอาแบตช่างใส่ น่าจะ เตรียมล้างมั้งนี่ <laughs> ผมหยอกเล่นหรอกช่าง แต่ล้างให้ก็ดีนะ ไหนอะ ล้างก็ดีได้เอาไปจอด แต่เหลือทำไฟดิ ช่าง
แบตมายัง
เอามาแล้ว ทำอะไรเนี่ย
2G กับ
ฮะ
ชาร์จ 2G
มันชาร์จไหมรถผมมันชาร์จไหมนั่นน่ะ
เหมือนกับไม่ชาร์จ
ฮะ
เหมือนกับไม่ชาร์จ
จริงเหรอ
ไฟมันขึ้นเลย
ฮะ
ไฟมันขึ้น28อยู่เลย
เช็คให้หน่อยช่าง
ไอ้ตรงไอ้ที่ชาร์จโทรศัพท์ มันขึ้นอยู่28โวลต์
28 โวลต์ แล้วมีเครื่องเช็คไหม เช็คจากไอ้ตรงนั้นน่ะ
จากแบตเลย
ตรงขั้วแบตอ่ะ อู้ ช่างเบล เดี๋ยวให้ช่างเบลเช็คให้ ชาร์จไม่ชาร์จ มีเครื่องมืออยู่ด้วยนี่ ถ้าใครเรียนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีนี่แหละ
มันขึ้น28อยู่นะ
เช็คโวลต์ ชาร์จไหม
นี่ลองไป เดี๋ยวลองไปกดคันเร่ง
กดคันเร่งนะ จริงๆถอดขั้วแบตดูก็รู้นะ แต่ว่าเอาเครื่องมือเช็คดีกว่า ชาร์จไหม ชาร์จปะ
มันนิ่งเลย
ฮะ
มันไม่ขยับเลย
เหรอ
ครับ
ไม่ชาร์จเหรอ
แต่มันก็เยอะอยู่นะ มันขึ้น28อ่ะปกติมันจะชาร์จอยู่ประมาณนี้
ฮะ เหรอ
ครับ แต่ว่าปกติมันเวลาเร่งมัน น่าจะขึ้นแต่นี่มันเท่าเดิมเลย
เร่งไม่ขึ้น ลองยกดำดูหน่อย สะบัดไหม โอ้แจ๋วเลย เดี๋ยวช่างวางเดี๋ยว พี่จะดูใหม่นะ สะบัดหรือเปล่า โดนอะไรไหมเนี่ยอ้าววาง อ้าวยกยก อ๋อ ก็ไม่สะบัดนะ ไม่สะบัดนะครับ โอเค ปกติถ้ามันชาร์จมันต้องแบบ มีฟองอ่ะ มองไม่เห็นเลย ช่างดูมันมีฟองไหม
มีครับ
มีใช่ไหม
อันนี้แบต มันเสื่อมแล้วเป็น10 ล้อ
แล้วชาร์จไว้นานยัง
ชาร์จไว้ประมาณชั่วโมงกว่า
ไม่ชาร์จในรถอ่ะ
อ๋อผมสตาร์ทเมื่อกี้
บอก อ๋อ
ผมสตาร์ทแล้วพี่เข้ามาพอดี
เอาปกติแล้วตอนนี้นะครับ เสียงเกียร์ก็ประมาณนี้ ผมเห็นเขาโพสต์ขายนะ6รอบ2เขาขาย 18,000 เลยอะ แต่นี่ผมซื้อ 4,000 ก็ไม่แพงครับ ถือว่าได้ฟรีเลยนะ ค่าใช้จ่ายก็ ยังไม่รวมนะครับไอ้เพลาตัวนั้นก็ 2,300 ค่าติดตั้งค่ายกเกียร์อะไรก็ยังไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวดูไอ้นั่นก่อน ตาติดไหมนี่ จะดูไอ้ ไม้เด้งหน่อย น้ำมัน โอ้ไม่ใช่อันนี้ความร้อน ใช่ไหม นี่น้ำมันโอ้ไม่มีน้ำมันเลยว่ะ บางทีมันก็ปกตินะ แต่ปกติ เปิดเนี่ยพัดลมแอร์มันไม่ดังนะ มันไม่หมุนนะ เปิดอย่างนี้หาย พอเปิดอย่างนี้หายเลย อ๋อนี่ต้องเปิดอีกล็อกหนึ่ง ก็มีอาการอยู่นะครับ อ้าว หมดแล้วช่าง
แบตมันเสื่อมด้วย
ถอดออกเลยเอาแบตพี่มาใส่
ผม
มันมีไฟอยู่ป่ะ
24แต่มันชาร์จอยู่นะครับ แต่แบตมันเสื่อม
เอ๊ะเขาว่าสายกาวหลวมหลวมไม่ช่าง มันไม่หลวมนะเนาะ ช่างดูหน่อยสิ
ถูกไหม
ที่ว่ามันก็แน่นอยู่นะ แบตอยู่หลังรถนะ เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าเร็วขนาดไหน จะติดหรือไม่ติดล็อกนี่ แต่ไม่ติดก็เดี๋ยวชาร์จเอาแล้วกันนะ แบตช่างเสื่อม <laughs> เอาไป turn เลย ลูกละ800มือสอง
อ๋อ
แต่หน้างานค่อยไป turn เอามาก็ไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ
ครับยัง
ช่างมีลูกมีเมียไหมนี่ ฮะ
ไม่มีลูกครับ
อ๋อมีเมีย
<laughs> มีแต่ผู้สาวครับ
ฮะ อ๋อ ตอนนี้กำลังดังเลยไอ้คำถามที่ว่า ไอ้ถ้าเมียกับลูกจมน้ำเลือกใครนะ
อ๋อ
ช่างเบลเลือกใคร
ผมก็ไม่รู้นะ ผมยังไม่มีลูกไง <laughs>
อ๋อยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีก็เลยไม่รู้จะเลือกใครใช่ไหม ก็แล้วแต่จะเลือกอ่ะ อันนี้เขาถามแบบ คือไม่ได้ให้เลือกทั้งสองนะ เขาให้เลือกแค่คนเดียวนะ บางคนตอบว่าเลือกทั้งสองเลือกไม่ได้นะทั้งสองเขาบอกให้เลือกคนเดียว เมียกับลูก ไอ้ คนนั้นก็เป็นอะไรนะเป็นนางแบบเหรอ
น่าจะนางแบบผมเห็นผ่านๆอยู่แต่ผมไม่ได้
เขาบอกเขาเลือกผัวนะ เพราะว่าผัวอยู่กับเขาตลอดชีวิต
ครับ
มันก็จริงของเขานะ
ก็แล้วแต่ความคิดใครความคิด
หรือเปล่าเอา ถ้าเลิกกันน่ะผัวก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ยากนะพูดยากนะ เลือกผัว สักวันหนึ่งผัวอาจจะไม่มีคนอื่น พอเลือกลูก ลูกก็ไปมีครอบครัว ลูกอาจจะเนรคุณ มันก็เป็นไปได้หมด มันตอบยากนะ มัน ตอบยากนะพี่น้อง เลือกใครเลือกมันแล้วกันนะ ต้องให้ช่างใดมาดูแล้วมั้งนี่ระบบไฟ ไอ้สายดำๆนั่นหลวมไหมช่าง หลวมไหม
อันนี้เหรอ ก็ไม่
ไม่ใช่ไหม แน่นอยู่เนาะ
อ๋อทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้
ช่างใส่ให้ถูกนะ
ไม่เนี่ยรอยเขาไป
อ๋อ
ตีมาหรือเปล่า
รอยตีรอยตี มีไอ้นั่นขูดไหมตะไบ ใส่ได้ไหม รอยขั้วมันยัดไม่ลงก็ตีเอาขั้วเสียเลยนะ ลองดู นี่เรียกแบตมีไฟ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะพาช่างเบลไปลองรถหน่อย